สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอข่าวการส่งคืนอุรังอุตังสี่ตัว ที่เป็นของกลางคดีค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ กลับคืนสู่ถิ่นกำเนิดที่อินโดนีเซีย ตามอนุสัญญาไซเตสค่ะ
ไทยอินโดนีเซียฉลองโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต ส่งคืนอุรังอุตัง สี่ ตัวของกลางคดีค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ กลับสู่ถิ่นกำเนิดอินโดนีเซีย ภายใต้ความร่วมมือระหว่างประเทศตามอนุสัญญาไซเตส ในวันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มอบหมายให้นายสดุดี พันภักดี ผู้อำนวยการกองไซเตส กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นผู้แทนกรมอุทยานแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า เข้าร่วมพิธีส่งอุรังอุตัง สี่ ตัว โดยเป็นตัวผู้ สอง ตัวชื่อเจและไล่ขิง ส่วนตัวเมีย สอง ตัวเนี่ยชื่อโบและนุ่น กลับคืนสู่ถิ่นกำเนิดเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสิ่งแวดล้อม และป่าไม้แห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วย การส่งคืนอุรังอุตัง สี่ ตัวในครั้งนี้ เป็นการส่งคืนสัตว์ป่าของกลางกลับไปยังประเทศถิ่นกำเนิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าร่วมฉลองโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทย และสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ อุรังอุตังสุมาตราและอุรังอุตังทาปานูลี มีสถานะเป็นสัตว์ป่าควบคุมกลุ่มที่หนึ่ง สัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าใกล้สูญพันธุ์ ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าควบคุม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นสัตว์ป่าที่อยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่ง ของอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ของไซเตส การนำเข้าส่งออกเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาตจากอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ พรบสงวนและควบคุมคุ้มครองสัตว์ป่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหากนำเข้าหรือส่งออกโดยไม่ได้รับการอนุญาต จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับกำหนดการเดินทางกลับบ้านของอุรังอุตังทั้ง สี่ ตัวในในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สี่ โมง ได้นำอุรังอุตังเข้ากรมขนส่งเพื่อสร้างความคุ้นชิน และวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลาตีสี่ ได้เคลื่อนย้ายจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ สาม ประทับช้างจังหวัดราชบุรี ไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และจะเดินทางโดยสายการบินการูด้า อินโดนีเซียแอร์ไลน์ ในเที่ยวบินที่ จี เอ แปดหกเจ็ด มุ่งหน้าเข้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติ ซูการโนฮัตตา กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
ทั้งนี้ คณะสัตวแพทย์ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพืชพรรณ และคณะสัตวแพทย์ฝ่ายอินโดนีเซีย ได้ตรวจสอบประเมินสุขภาพความพร้อมของอุรังอุตังทั้ง สี่ ตัวอย่างละเอียด โดยคำนึงถึงสวัสดิการสัตว์เป็นหลัก จากการประเมินของสัตวแพทย์ ได้มีข้อเสนอแนะที่สำคัญเพื่อลดความตึงเครียดของอุรังอุตังในระหว่างการเดินทาง โดยจะจัดบรรทุกอุรังอุตังในกรงขนส่งทั้งหมดจำนวน สอง กรง กรงละ สอง ตัว เนื่องจากพิจารณาจากข้อเท็จจริงว่าอุรังอุตังทั้งหมดยังอยู่ในวัยเด็ก มีความหวาดกลัวง่าย หากถูกแยกจากกันจะก่อให้เกิดความเครียดได้ สำหรับอุรังอุตังทั้ง สี่ ตัว เป็นสัตว์ป่าของกลางที่ผ่านการพิจารณาตามกฎระเบียบและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว สามารถส่งกลับถิ่นฐานเพื่อวัตถุประสงค์ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ โดยก่อนหน้านี้ กรมอุทยานแห่งชาติ ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ดำเนินการส่งอุรังอุตังกลับถิ่นกำเนิดสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันจำนวน เจ็ด ครั้ง รวมเป็นจำนวน เจ็ดสิบแปด ตัว การส่งคืนอุรังอุตังในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือที่สำคัญระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ภายใต้กรอบอนุสัญญาไซเตส ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการร่วมมือกันต่อต้านการลักลอบสัตว์ป่าระหว่างประเทศ และแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศสองประเทศค่ะ